สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับกวางนะคะ วันนี้แน่นอนเลยเราจะมาแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับธุรกิจแฟรนไชส์น้องใหม่นะคะ SMDBike Franchise นั่นเอง นะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะรถมอเตอร์ไซค์มือสองวันนี้เรามีข้อมูลนะในการทำธุรกิจรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะคะให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกันนะคะกับธุรกิจนี้นะคะต้องบอกเลยว่าลงทุนเพียงน้อยนิดมากๆเลยนะคะรวมถึงหาทำเลดีๆที่ตั้งดีๆที่เหมาะสมนิดนึงนะคะเราก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วและสำหรับวันนี้นะคะกวางก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญนะเรียกได้ว่าเป็นระดับหัวหน้าการตลาดเลยทีเดียวนะคะของบริษัท SMD Bike จำกัดของเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะยังไงก็ต้องขอต้อนรับคุณโยนะคะสวัสดีค่ะคุณโย
สวัสดีค่ะคุณกวาง
โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะขอแนะนำตัวเองก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะชื่อวายโยช่างทองคำนะคะดูแลในเรื่องของงานด้านการตลาดของ SMD Bike อยู่ค่ะ
ดูคุณโยอายุยังน้อยขนาดนี้นะคะคุณโยทำไมถึงได้มาเป็นถึงหัวหน้าฝ่ายการตลาดคะ
จริงๆแล้วชอบทำงานด้านดูแลลูกค้าอยู่แล้วอะค่ะแล้วพอดีว่าทางองค์กรก็เล็งเห็นในส่วนของความสามารถก็เลยให้โอกาสนี้อยู่ค่ะเป็นโอกาสดีมากกว่าค่ะ ค่ะ
ค่ะอยากให้คุณโยนะคะแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์รถมือสองนิดนึงค่ะ
SMD Bike ของเรานะคะเป็นร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์มือสองที่ครบวงจรค่ะไม่ว่าจะเป็นการดูแล support หรือว่าในเรื่องของการ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับแฟรนไชส์นะคะ กว่าก็คือดูแลในเรื่องของการตลาดค่ะ support ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับแฟรนไชส์ลูกค้าก็เพียงแค่มีในส่วนของ ใจที่อยากที่จะมา ดูแลในเรื่องของธุรกิจด้านนี้แล้วก็เตรียมรับผลกำไรอย่างเดียวก็พอค่ะ
แนวคิดของแฟรนไชส์รถมือสองนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
SMD Bike นะคะเป็นธุรกิจมอเตอร์ไซค์มือสองที่เน้นไปในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายจริงๆนะคะว่า จำนวนรถก็คือมีให้เลือกมากกว่า 200 คันนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นสีลูกค้าสามารถที่จะเลือกชมได้อย่างจุใจเลยรับรองว่าราคาดีๆไม่เกิน 2,000 บาทมีเยอะเลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่อยากจะสมัครนะคะเป็นแฟรนไชส์อยากจะทำธุรกิจรถมือสองเนี่ยค่ะเขาจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง
SMD Bike นะคะสามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์โยเลยนะคะคุณกวางติดต่อได้ที่เบอร์โยโดยตรงค่ะ 087-510-1145 ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ 087-510-1145 ค่ะหรือเข้ามาติดต่อด้วยตัวเองที่โชว์รูมนะคะตรงลาดพร้าว 72 พิกัดหาง่ายๆคืออยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์ลาดพร้าวนะคะเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะคุณกวาง
แล้วถ้าสมัครแล้วเขาจะได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างคะ
สิทธิพิเศษตรงนี้นะคะในส่วนของตัวแฟรนไชส์ค่ะจะได้อุปกรณ์สำนักงานค่ะแผนการตลาดในส่วนของ ที่เราวางเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์รถหรือว่าแนวทางการตลาดตรงนี้เราจะเตรียมไว้ให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วเรียกง่ายๆว่าลูกค้าเพียงแค่รอรับผลกำไรอย่างที่แจ้งไปข้างต้นนี้เท่านั้นค่ะ
โอ้โหดีเลยค่ะแล้วอย่างนี้นะคะเราจะมีการสต็อกมอเตอร์ไซค์ของเรายังไงคะ
ตัวโชว์รูมของเราที่คุณกวางอยู่ตรงนี้นะคะสามารถที่จะบรรจุรถได้ถึงประมาณมากกว่า 50 คันค่ะแต่สต็อกของเราเนี่ยจะอยู่ด้านข้างตรงนี้อีกนะคะบรรจุรถได้ถึงมากกว่า 200 คันเท่ากับว่ามีรถให้คุณกวางเลือกได้มากกว่า 200 คันค่ะ
และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่บอกว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ SMD Bike นะคะสามารถติดต่อกับคุณโยได้นะโดยตรงเลยนะที่โชว์รูมหรือว่าเบอร์ที่คุณโยให้เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะคะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณโยมากๆเลยนะที่ให้ข้อมูลดีๆกับเราและสำหรับวันนี้นะคะกวางและคุณโยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณกวาง ค่ะสวัสดีค่ะ